มา น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ด ครัวชัวร์แน สวัสดีครับ นี่ครับ ทำพะโล้ขาหมู นี่พี่น้อง เฮ้ย ไข่ใหญ่ๆ จุกๆ ตุ๋น ผมตุ๋นประมาณ 2-3 ชั่วโมงครับ นี่ก็ได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งละ นี่ มากินด้วยกันได้ครับเด้อ ไข่จุกๆ นี่ ไข่ไก่ลูกใหญ่ๆ เลย ไปรอให้เสร็จกันครับ เดี๋ยวจะมากินนำกัน ครัวชัวร์แน สวัสดีครับ มาพี่น้อง นี่ได้ขาหมูตุ๋นเพีย นุ่มๆ เปื่อยๆ กับไข่พะโล้พี่น้องครับ ขาหมูพะโล้แหละพี่น้อง อ่ะ มาเด้อครับเด้อ ทั้งไกลทั้งไกล ทั้ง สปป.ลาว ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ ฮ่องกง เมียนมา คัมโบเดีย ทั้งเกาหลี ญี่ปุ่น ทั่วเอเชีย ฝั่งยุโรป ฝั่งอเมริกา มากินนำกันพี่น้อง Hello my friend from all around the world. Come join me today. I have stew pork legs. Let's eat delicious together. Xin chào anh em Việt Nam, đến ăn sườn sò heo hầm và nước sốt hải sản với nhau. มาพี่น้อง มากินนำกัน บ่หลายอย่าห่างนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มีเพีย พริก ผัก มีกระเทียมโทนครับ นี่มันจะราดน้ำซุปของลงในข้าวเลยครับ ว้าว มา มึงพี่น้อง จ้ะ เดี๋ยวแป๊บเดียว ความเปื่อยความนุ่ม เสียงเพลงเสียงมันซ้อมไก่ อ่ะ คำแรกแหกมัน นี่ก็คู่กับกระเทียมไหมพี่น้อง กระเทียมกลีบหน่อย และพริกขี้หนู นี่ ชิลลี่ ของคู่กัน ไก่ เอาเตย มา อันนี้ผักจะมีผักกวางตุ้งครับ เนี่ย ไม่ได้ตัดนะ หูย อันนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แซ่บ เปื่อยมาก มากินช่วงหนังนี่แหละ เพียนะ ขอฉีกนะครับ โอ้ เห็นไหมนัง มาก ไข่ไก่ มา เดี๋ยวสินับกันคำแรกแหกหมาน Mister Chili <laughs> they call me. Four, five, six มันต้องกินกับพริกขี้หนูครับ Seven, eight, nine, 10, 11 อึบ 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 11, 12 โอเค Together มาพี่น้อง กับข้าว กระเทียม เนี่ย มา อร่อยมาก นี่ขอเป็นของสุกเด้อพี่น้องนะ พะโล้ คิดอยากกิน พะโล้ขาหมู ไข่ ว้าว พริกที่หมดผมเบาควรออกเพราะว่ามันจะลดไม่ให้เผ็ดมากเกินไป นอนหลับบันตัวเอ้ย นี่ผมลืมตัด ผมลืมเอากรรไกรมา รีบปวด รีบเกิน ลืมตัดมาตั้งแต่แรก ความเปื่อย มาพี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ด แซ่บคัก กระเทียมก็ช่วยลดคอเลสเตอรอลได้ดี ไฮอันกุ้งยาว มากินข้าวด้วยกันครับ พี่น้อง คำเดียวกัน ไทยและเวียดนามผมบอกอยู่ที่คำเดียวกันนะครับเด้อพี่น้อง เชิญไปกินข้าวนำกัน เห็ดหอม หอมครับ ยอด เพิ่งตุ๋นเสร็จใหม่ๆ พี่น้อง กระเทียม พริกขี้หนู นี่ กระเทียมโทนพี่น้อง ผัก อะไร แซ่บมากครับ กระเทียม พริก มากินนำกันเด้อครับพี่น้องเอ้ย ผมคงกินไม่หมดหรอกพี่น้อง สิเอาไปพวกเพิ่นกิน พวกพี่ป้าน้าอา แบ่งกันกินครับ นะ ดูความเปื่อยพี่น้องเดี๋ยว ผมตุ๋น 2 ชั่วโมงครึ่ง ตอนแรกว่าจะ 2 ชั่วโมงละ มันก็บ่เปื่อยปานใด แรกๆ ไฟแรงครับผม เอารอต่อมาผมก็ไฟปานกลาง สูตรไผสูตรมันเนาะครับพี่น้องเนาะ ผมบ่ได้บอกวิธีเฮ็ดให้เบิ่ง ถ่ายตอนนั้นต้มเลยเถอะ มันยุ่งยาก Very good. I love it. Stew pork legs, really yummy. ขอนิดนึง เตรียมมันยังบ่ลืมเอามาแกะ หิว <laughs> มา ขอนิดนึง โซ จวด อร่อยมาก พี่น้อง ว้าว วันนี้กินข้าวได้เยอะ มา ท้ายสุด มาพี่น้องเพีย Very good.
แซ่บหลายครับพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ ไผเฮ็ดเป็นให้ลองเฮ็ดกินพี่น้อง อันนี้ผมสิไว้ให้พวกพี่พวกป้าน้าอาเพิ่นกินนำครับ อ่ะ มื้อนี้ผมพอส่ำนี้พี่น้อง มื้อหน้าผมหามื้อแซ่บ มื้อแซ่บ มื้อเด็ดกินให้เบิ่งใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย ชาวชาว Auf Wiedersehen บ๊ายบาย ครับ มื้อนี้เงี้ยว Love you all love you เวียดนาม บ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs>